I'm reaching in my cupboard for a painkiller. You see, we work hard, play hard. I'm reaching in my cupboard for a painkiller. Uh, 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 I need another painkiller. I'm reaching in my cupboard for a painkiller. Uh, uh.
มึงเป็นใคร
ทำพ่อมึงไงสัตว์
มึงรู้จักมึงมึงเป็นใคร อยู่ที่ไหน
เร็วมาเปิดมาเปิดก่อนนะ
เฮ้ยตีนเกือบตาย
ก็ ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เค เอ็ม ซี จี นะครับ
เฮ้ยที่ไหน
ซึ่งผม อ้าว อ้าวมึงไม่ได้อยู่รายการกูเหรอ
มึงรู้จัก
เอาสัตว์ออกจาก channel เอ้ย
นี่ที่ไหน
ออกจากเซิร์ฟกูไปดิสัตว์
นี่ที่ไหนกูไม่รู้จักนี่ที่ไหน
นี่เซิร์ฟกู
เซิร์ฟมึงเหรอไม่ของกูอ่ะเอาเหี้ยต่อยกูทำเหี้ยอะไร
เซิร์ฟกู อ้าวเซิร์ฟกู โอเคนะผม
เดี๋ยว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 เซิร์ฟมึงเหรอ
มาเล่นกันดีเออเขาเรียกว่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่ผมอยู่
เราต้องยึดเซิร์ฟ
เออ เออเออยูเซิร์ฟ
มา
ยูยูเซิร์ฟเหรอยูเซิร์ฟเหรอ
ตบตบตบแม่งเลยอีตบเอาสติ
แบนเลยเหรอ
แมนวองดิไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
ก็ขำๆเริ่มต้นเกมนะครับ
กล้วยทำพ่อมึงดิพ่อขำเลยสัตว์
ชิบหายแล้ว เฮ้ยปลดแบนไงวะ
เอาสติ ไอ้สัตว์กูพี่ออยต่อเลยเสร็จ
ไปหนึ่ง
พ่อมึงตาย
พาดอนเออพาดอน
พ่อมึงตาย
พาดอนเล่
ไอ้เหี้ยหมาตาย
เอาเข้ามาเล่เล่ โอเคนะผมอยู่กับแมป แมปพี่อะไรแล้วกูลืมแล้ว คือเหมือนกับมัน
มึงแบนกูทำไม
มันไม่มีชื่อแมปอ่ะเออ
กำลังตกเบ็ด จิ้ว
ยังไม่จบใช่ไหมเลย
อ๋ออ๋ออ๋อแล้ว
เอาเลยเลยเอาแตงโมไปแดก
แป๊บนึงกูดีเลย
กูตัดเองก็ได้เลยไม่เป็นไร อ๋อแล้วก็เก็บต้นแตงโมเอาไว้ไปปลูกที่บ้านด้วยนะครับ
กูมีแค่สามอันโอ้อยู่เป็นไม่ไรเราอะไรได้เออกูลืมถามมึงเป็นใคร
เอามึงตัดมึงตัดแล้วโอเคครับ แล้วมึงขึ้นไปทำอะไรเลย เอาเอาไป
แล้วกูคือใคร
อ้าวกูทักแล้วไอ้สัตว์มึงชื่อเลเอาเหล่าว่าแบนเหล่าเดี๋ยวแบนเหล่าไอ้สัตว์ เร็วเข้า จะได้เริ่มเล่นไหมสัตว์
เดี๋ยวกูดีเลย์มึงรอแป๊บดีโอ้
เดี๋ยวเอาแตงโมก่อนเอาแตงโมก่อน
มึงแบนกูอะกูดีเลย์เลยสัตว์มึงแบนกูอะ
เอ้ย เอาแตงโมก่อน
มึงแบนกูทำให้กูดีเลยเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
เกี่ยวเหรอวะ
เออออกเข้าใหม่ไอ้ควาย
มันเกี่ยวเหรอวะเอามันเกี่ยว
เจ้าของเสือควาย
รีบเข้าไปสัตว์ถือไอ้น้ำพ่อมงเหรอสับ
เฮ้ย มาทุกเบ็ดนะ นี่ฆ่าข้างเพื่อนนี่ฆ่าเพื่อนเอาเบ็ด
พอ
เฮ้ยปล่อยกูดูออกไม่ได้
ไปสัตว์
ไปมึงลงไปไปสัตว์ไปไปไม่เอา
ไป ไปไงได้ อย่าเสือก
Let's go we guy
เอาลาวเอาลาวอ้าวแค่เนี้ย ขึ้นปล่อยไม่ต้องลง
ตกตก ตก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  เหี้ย
เออเออเล่นอะไรเนี่ยมีสวิตช์เล่นที่อะไรเนี่ยโอ้เปิดวงจรนี้มึงกลัวใครเห็นเอาเอเล่มา
จะตายแล้วเนี่ย กูจะตาย
เอเล่อยู่ไหน
แป๊บหนึ่ง อ่า
เอเล่เอเล่ไปไหน เอเล่
เฮ้ยอะไรเกิดขึ้นนะครับพี่ครับ ไอ้สุตีนเฮ้ยเดี๋ยวครับ
เอ้ยชิบหายแล้ว
มีของสัมมนาคุณนะครับ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยอยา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  ไอ้สุตีนเนี่ย โอ้คนยาวไม่ทันนี่กูตายเลยนะเนี่ย
ดมยาด้วยขอดมยาขอดมยา
หมด
เขาบอกห้ามใช้ยาที่อะไรเขาห้ามเสกยาแล้วแต่คุณเลก็เสกมาแล้ว เฮ้ยเอายามา
ไอ้สัส อ่ากันไฟอ่ะกันไฟอ่ะเนี่ย
โอ้ยาทนไฟ เฮ้ยเล่เล่ไอ้เหี้ยมียาทนไฟ
เนี่ย
แบบนี้เขามีแต่ลาวามึงเล่นยาทนไฟ เออ
เพื่อนอาร์ตลงมาทำไมอ่ะ
เออ นี่ไง
ทีที กล้วย
ขึ้นมา
ว่าแล้วว่าแล้วมันต้องเป็นทีทีแล้วมันก็ใช่จริงๆด้วย
ทำไมมันยุบ
ไอ้สัส
ขอโทษนะ
กูต้องตีแล้ว
ขอโทษนะขอโทษขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเสกทุกอย่างนะเพื่อผ่าน
โอ้มีความสุข
คุณเลยครับมีที่เหยียบอย่างนี้นะครับดูจากด้านบนแล้ว
แป๊บเลือดกูหมด
อืม
มึงอ่ะสัตว์
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยปะ
เอ้ยเจ้าของเซิร์ฟเรื่องเปลี่ยนเดี๋ยวยังไม่หมดใช้หมด
ตึงตึงโเฮ้ย พอเล่นเล่นที่อะไรเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไม่กลัว
เล่นที่อะไรเล่นที่อะไรเนี่ย
เลือดไม่ลด เลือดไม่ลดเว้ยนี่ข้างล่างมีอะไรวะ
โอ้
แล้วลงไปตายดิ
หัว ชิบหายอย่าโดดลงมาอย่าโดดลงมาเลยทับหัวกู
นี่โดดโยนทางไป
เอาควาย เหี้ยเลยลงมาเลย เอาลงเหี้ยอะไร
เอา
ขึ้นไปขึ้นไป
เอ้ยเย้เย้อ่าได้
เฮ้ยบล็อกเฟสบล็อกเฟส โอ้ โอ้เหี้ยที่
เหี้ยเจอเพชรต้องขุด
พ่อม
เพราะ แหมได้ไดมอนด์มาแล้วหนึ่งอัน
เสือก
เนี่ยทางสัตว์ไปดิ
แสงสว่าง แสงสว่างไม่ลงอีก
อันตรายมึงลองลงไปดิ
ลงไป ลงไป
ทางเนี้ย
ลงไปลงไป
ขังแม่งเลย
ได้ลงเองก็ได้
ไม่เอา อ่า
แค่นี้แม่งยังกลัวน้ำตื้น
มันกลัวน้ำไม่รู้แล้ว
หมาบ้า
โอ้ไม่
ไอสัตว์ไอเทมไอเทมเร็ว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 ไอเทมไม่ขึ้นมาอีก
ไม่ไม่เป็นไรกูเสกได้
เอาสัตว์ ไปละ หมาแต่เกิดที่โอ้ เอ้ย
แตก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 เรือแตกเรือแตกเรือแตก
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เสือกมึง ไปกิน จัก เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย
เหมือนตื่น
จะดำจะดำ
เฮ้ยเฮีย
อืม
รีบตกปลา
stop หยุด หยุดเฮียอะไรอ่ะกูเออกูมีไฟนะหมูหมูวิ่งวิ่งฝ่าวิ่งฝ่า
ปลาเว้ย อ่าไม่กลัวเว้ย
เฮ้ยที่หมายตกหลุม
มันไปทางไหนวะ
Swimming in a gym ลงมาเลยนะครับโอเคข้ามปิ้ง
กูนี่เก่งจริงเลยไม่ตาย
ไม่ต้องนอนแล้ว ลงต่อแล้วรู้เฮ้ยดู เออลืมไปนะครับ
ข้างล่างมีอะไรวะ
<laughs> อยากรู้ก็ลงไปดิ บ๊ายบายเอ้ยเลยลงไปลงไปโอ้โหทำไมมันไม่ลงวะแม่งอารมณ์เสีย
ไม่เอากูไม่เอา กูลงไปกูเชื่อมึงกูก็
เล่ขออันนั้นหน่อย ยาเลือดหน่อยโยนลงมา
มึงขึ้นมาดิ
เอาสัตว์โยนยาลงมา
ยาหมดแป๊บหนึ่งสุดก่อน
นี่ใส่กูใส่กูใส่กู
ป่วยเอ้ย
ยาสแต็งเอาจะพ่ออ๋อมียาสแต็ง
ของกูหมดเลย
อะไรเนี่ย
ที่หายเดี๋ยวที่อะไรวะกัน
โซดาเธอนอนเดี๋ยวไล่ พ่อมึงโห
โอ้โหมีเสียงตุ้มด้วย อาร์ตมันมีทางแยก
อืมไปทางนู้นดิสัตว์นี่นี่ไปเลยไปเลยเกสสกายมันมียากัน
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย ไม่ อย่าเลยอย่าเลย
โค้ยสัตว์เสือกมียากัน มึงนี่เล่นเกมทุกเรื่องเลย
มึงมึงก็ติดไฟ
แต่กูไม่กันเอา วู
อะไร
้
อะไร
จบแล้วนะครับ
ตากูอยู่ที่มึงไง
เคลียร์แล้วเลยง่ายมาก
เฮ้ยเกียร์แล้ววะ
อืมเคลียร์แล้ว
ไหนป้าย โอ้ดีไซน์กูยังไม่ทันได้สนุกเลย
The in and dig
กวนตีนอ่ะเฮีย
เขาให้ขุดไหนขุดให้หมดสัตว์ขุดเอาไป ตุ้ม
โอ้
ขุดแล้วได้เหี้ยอะไร
ให้ฉันขุดไม่ได้อะไร
มิชชั่น
ไม่คอมเพล็ก
ง่าย
เซล
ง่ายเกินไปนะครับเลยไม่คอมมันให้กูอ๋อ silver fish
อ่า ไหนวะเดี๋ยว
เปล่า ไม่ใช่ silver fish นะครับ
มือทุบดิกไว้
แล้วมันให้กูขุดทำไมครับงงมากครับขุดต่อไปครับ
เออ
ขุดจนกว่า อ้าวอ้าวเลยเลยทำอะไรเลยทำอะไร ทำยี่อะไร โอเคแล้วนะครับจบกับแมปอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาร์ตลองขุดตรงๆดิ
อืมขุดตรงอ้อนี่ไง
ขุดลงไปตรงๆเลย
อันนี้มี item นะครับ
ลงสู่พ่อไง
มี item เทมพ่อมึงดิสัตว์
ไม่มี
หลอกกูมึงหลอกกูมึง เอาขุดตรงๆแล้วมีอะไรครับ ไม่เห็นมีแย่อะไรเลย เอามึงหลอกกูทำไมเลย ฮะ มึงหลอกกูทำไมเออ อ๋อ เออ
เนี่ยกูจะมึงกูจะทำเงี้ยกูจะทำอย่างนี้ กูจะทำอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงตายคู่ โอเคนะครับคุณเลยครับมายืน
เฮ้ยเจอฟัก
ฟักฟักทองนะครับ
อ่านลำเสื้อกูแล้วมึงจะบรรลุว่าฟักอะไร
ฟักทองครับ